ยินดีต้อนรับสู่ช่อง YouTube ของฉัน Thai Iron Wings หัวข้อ ปืนเล็กยาวจู่โจม AK-47 ของกัมพูชากระดูกสันหลังของสนามรบในสงครามไทยกัมพูชา บทนำ ปืน AK-47 หรือที่รู้จักในชื่อ อัฟโตมาทคาลาชนิคอฟ ไม่ได้เป็นเพียงแค่อาวุธแต่คือสัญลักษณ์ขององค์การปฏิวัติความอึดและความน่าเชื่อถืออย่างยาวนานสำหรับกัมพูชาโดยเฉพาะในช่วงความขัดแย้งชายแดนไทยกัมพูชา ปืน AK-47 เป็นมากกว่าปืนประจำกายของทหาร แต่คือกำลังหลักขององค์การรบอย่างแท้จริง บทความนี้จะนำเสนอการวิเคราะห์อย่างละเอียดถึงบทบาทของปืน AK-47 ในการรับใช้กองทัพกัมพูชาโดยเฉพาะในช่วงความขัดแย้งชายแดนไทยกัมพูชา เป้าหมายที่ถูกโจมตีความสำเร็จในสนามรบและคุณลักษณะทางเทคนิคที่ยังคงทันสมัยจวบจนปัจจุบัน บทที่ 1 ที่มาและการใช้งานในประวัติศาสตร์ของกัมพูชา 1.1 กำเนิดจากโซเวียตและการเข้าสู่กัมพูชา AK-47 ถูกพัฒนาในปี 1947 โดยมีไอเดียจากมิคาอิล คาลาชนิคอฟในสหภาพโซเวียต โดยในช่วงทศวรรษ 1960-70 กัมพูชาเริ่มได้รับการส่งมอบปืนรุ่นนี้ผ่านการสนับสนุนจากจีนและโซเวียต โดยเฉพาะในยุคเขมรแดงปืนนี้ถูกใช้โดยทั้งฝ่ายรัฐบาลและกองกำลังกองโจรต่างๆ 1.2 การใช้งานในสงครามกลางเมือง ในช่วงสงครามกลางเมืองของกัมพูชา AK-47 กลายเป็นสัญลักษณ์ขององค์การต่อสู้ในทุกระดับ ไม่ว่าจะในเขตป่าทุ่งนาหรือในเมืองปืนรุ่นนี้ได้พิสูจน์ตัวเองว่าใช้งานได้ดีเยี่ยมแม้ในสภาพแวดล้อมที่เปียกชื้นหรือมีฝุ่นโคลน บทที่ 2 AK-47 ในสงครามไทยกัมพูชา 2.1 ภาพรวมของความขัดแย้ง ความขัดแย้งบริเวณชายแดนไทยกัมพูชา โดยเฉพาะในบริเวณรอบปราสาทพระวิหาร ช่วงปี 2008 ถึง 2011 นั้นเต็มไปด้วยการปะทะโดยใช้กำลังทหาร ปืน AK-47 ถือเป็นอาวุธประจำตัวของทหารกัมพูชา ซึ่งประจำการในพื้นที่สูงและเขตป่า 2.2 การนำไปใช้งานในสนามรบ ทหารกัมพูชาส่วนมากประจำการพร้อม AK-47 หรือรุ่นดัดแปลงอย่างไทย 56 แบบจีน และ AKM เวอร์ชันปรับปรุงของโซเวียต โดยใช้ใน การตั้งรับในแนวรบและสนามเพลาะ การปะทะระยะประชิดในพื้นที่ป่า การรักษาความปลอดภัยในหมู่บ้านและเขตควบคุม บทที่ 3 กลยุทธ์และเป้าหมายในการรบ 3.1 การรบระยะประชิด กระสุน 7.62 x 39 มิลลิเมตร ของ AK-47 ทำให้มันทรงพลังในการต่อสู้ระยะใกล้ ปืนสามารถยิงต่อเนื่องได้แม่นยำในระยะ 50-200 เมตร ซึ่งเหมาะกับลักษณะภูมิประเทศของเขตชายแดนที่เต็มไปด้วยป่าและโขดหิน 3.2 ความได้เปรียบด้านภูมิประเทศ ด้วยลักษณะภูมิประเทศที่ขรุขระ AK-47 ทำให้ทหารกัมพูชามีความได้เปรียบ ไม่จำเป็นต้องดูแลบำรุงรักษาบ่อย ปืนสามารถใช้งานได้แม้ในสภาพที่โคลนตมหรือฝนตกหนัก 3.3 อำนาจทางจิตวิทยา เสียงปืน AK ที่โดดเด่นและพลังทำลายของมันมีผลทางจิตวิทยาต่อศัตรู ทหารกัมพูชาใช้ยิงระดมเพื่อสกัดหรือข่มขวัญกำลังทหารฝ่ายตรงข้าม บทที่ 4 ความสำเร็จในสนามรบ 4.1 การปะทะสำคัญ เหตุการณ์ที่ปราสาทพระวิหาร 2008 2011 ทหารกัมพูชาสามารถยึดตำแหน่งและยับยั้งการรุกจากฝ่ายไทยด้วยการยิงจากแนวสนามเพลาะด้วย AK-47 เหตุการณ์ที่ปราสาทตาเมือน 2011 AK-47 ถูกใช้เพื่อหยุดการรุกของไทยในพื้นที่เขตชายแดน ใช้ร่วมกับปืน RPG และปืนใหญ่ 4.2 การลาดตระเวนชายแดน AK-47 เป็นปืนหลักของหน่วยลาดตระเวนชายแดนและกลุ่มติดอาวุธไม่ประจำการในพื้นที่ ซึ่งยังคงใช้ปืนรุ่นนี้ในการป้องกันเขตแดน บทที่ 5 คุณสมบัติและความทนทานของอาวุธ 5.1 คุณลักษณะทางเทคนิค ขนาดกระสุน 7.62 x 39 มิลลิเมตร อัตราการยิง ประมาณ 600 นัดต่อนาที ระยะยิงหวังผล ราว 300 เมตร แมกกาซีน บรรจุ 30 นัด หรือ 75 นัดแบบดรัม น้ำหนัก ประมาณ 4.3 กิโลกรัม พร้อมกระสุน ศูนย์เล็ง แบบเหล็กบางรุ่นเพิ่มกล้องเล็ง AK-47 ขึ้นชื่อเรื่องความเรียบง่ายในการใช้งาน ความทนทาน และการบำรุงรักษาง่ายจึงเหมาะกับสภาพป่าดิบของกัมพูชา 5.2 ความคงทนและอายุการใช้งาน แม้ปืนบางกระบอกจะมีอายุมากกว่า 30 ปีแต่ยังคงใช้งานได้ดีในสนามรบเพราะชิ้นส่วนที่ไม่ซับซ้อนทำให้กัมพูชาสามารถใช้งานได้ยาวนานโดยไม่ต้องเปลี่ยนอาวุธบ่อย บทที่ 6 การปรับปรุงและพัฒนา 6.1 การพัฒนาโดยกองทัพกัมพูชา ทหารกัมพูชาได้เริ่มปรับปรุง AK-47 ด้วยอุปกรณ์สมัยใหม่เช่น พานท้ายแบบพับได้หรือยืดหดได้ ด้ามจับและพานท้ายแบบโพลิเมอร์ ติดรางพิกาตินนี่เพื่อใส่อุปกรณ์เสริม กล้องเล็ง red dot หรือเลเซอร์นำวิถี 6.2 รุ่นต่างๆที่ใช้ในกัมพูชา นอกจาก AK-47 รุ่นดั้งเดิมยังมีรุ่นต่างๆ เช่น AKM รุ่นน้ำหนักเบาที่ผลิตจากเหล็กปั๊ม ไทย 56 รุ่นที่จีนผลิตพร้อมดาบปลายปืน AK-74 พบน้อยใช้เฉพาะหน่วยพิเศษ รุ่นลูกผสม มีทั้งชิ้นส่วนจากโซเวียต จีนและเวียดนาม บทที่ 7 การสนับสนุนจากนานาชาติ 7.1 แหล่งจัดหา จีนและเวียดนามเป็นผู้สนับสนุนหลักในการส่ง AK เข้าสู่กัมพูชาในอดีตปัจจุบันยังมีการนำเข้าอะไหล่และชุดชิ้นส่วน พร้อมมีการซ่อมแซมและดัดแปลงในประเทศ 7.2 สถานะระดับนานาชาติ แม้ AK-47 จะเป็นปืนที่พบเห็นได้ทั่วไปทั่วโลก แต่ในกัมพูชามันเป็นอาวุธที่มีสถานะพิเศษมักปรากฏในขบวนพาเหรดของทหารพิพิธภัณฑ์และแม้แต่ในหนังสือเรียนวิชาทหาร บทที่ 8 ข้อจำกัดในการใช้งาน ถึงแม้จะมีข้อดีมากมายแต่ AK-47 ก็มีข้อจำกัดเช่น ความแม่นยำในระยะไกลน้อยกว่า M16 ของฝ่ายไทย มีแรงถีบสูงควบคุมยากในการยิงอัตโนมัติ ขาดความสามารถในเวลากลางคืนหากไม่มีการดัดแปลง ความยืดหยุ่นน้อยหากไม่ติดตั้งอุปกรณ์เสริม แต่ข้อดีด้านความทนทานก็ทำให้ยังเป็นตัวเลือกหลักในสภาพภูมิประเทศแบบกัมพูชา บทที่ 9 มรดกและความหมายทางวัฒนธรรม AK-47 ไม่ใช่แค่อาวุธแต่คือสัญลักษณ์แห่งการต่อต้านและเอาตัวรอด ในกัมพูชาเด็กๆในหมู่บ้านชายแดนสามารถจำเสียงปืนนี้ได้ แอลมันปรากฏในงานเฉลิมฉลองกิจกรรมทหารและแม้กระทั่งงานศิลปะ บทสรุป ในหน้าประวัติศาสตร์ทางทหารของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ AK-47 ครองตำแหน่งปืนไรเฟิลที่แข็งแกร่งและน่าเกรงขามที่สุด โดยเฉพาะในกัมพูชามันไม่เพียงแค่เป็นอาวุธแต่ยังเป็นสัญลักษณ์ขององค์การยืนหยัด ตั้งแต่ซากโบราณสถาน ปราสาทพระวิหาร ไปจนถึงแนวป่าทึบชายแดนอันยาวไกล AK-47 ได้ต่อสู้ปกป้องและกลายเป็นหนึ่งกับจิตวิญญาณของทหารกัมพูชา จวบจนวันนี้ อย่าลืมกดไลค์แชร์และติดตามเพื่อชมเรื่องราวปีกเหล็กในประวัติศาสตร์กันต่อ ดูแลตัวเองรักษาสุขภาพแล้วบินไปกับ Thai Iron Wings